ไปนี่นะเผา
บักขนาดพี่น้องเอ้ย
จ้ามเลยเผา
ซอยผัก กินหอมห่วยๆมาโลดนี่นะ
เอาเข้าไม้นี่ อ่ะเอาไป
โอ้ยกับทักทายสบายดีพี่น้องปองปายเมื่อสุขุสุคนเนาะพบกับเว้าเข้าบ่ค่ำเช่นเก่าเช่นเดิมพี่น้องเอ้ยเว้าก็ผิดพลาดเนาะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เด้อพี่น้องเด้อมื้อนี้สิพาไป กินปลาพี่น้องเอ้ยอยู่สระพี่หมู่เดี๋ยวไปเบิ่งนำกันว่ามันสิมานบ่มื้อนี้เนาะ ไปเบิ่งนำกันอย่าลืมกดไลค์ให้เด้อพี่น้องเด้อ ก็พอได้กำลังใจเฮ็ดคลิปต่อไปนะ อ้อนี้แต่บ้านไปก็ประมาณ สองหลักพี่น้องเอ้ย สองพันกิโลเนาะขี่รถไถไป ฝาก กดไลค์กดแชร์เด้อพี่น้องทั้งฝั่งไทยฝั่งลาวเนาะหรือทั่วโลกเนาะมื้อนี้เนาะ บ่คำสิพาไปกินปลาว่ามันสิหมานส่ำใดปลา ของสาตัวใหญ่ส่ำใดเนาะพี่น้องเนาะ นี่คือทางไป เดี๋ยวไปเบิ่งกันว่ามันสิหมานส่ำใด จะลังคาอันโชอันนั้นดิน ดินทรายพี่น้องคนดินทรายนี่ นะเอาอาหารแกมก่อนพี่น้อง นี่คือไปแก้มพี่น้อง เบียร์ลังหนึ่ง มื้อนี้เนาะ มื้อนี้มีเมาได้จักหน่อย ไปเส ไปฉลองปีใหม่ เบียร์ลังหนึ่งบ่กินหลายมื้อนี้เนาะ นี่กำลังเดินทางเนาะพี่น้อง ประมาณ สามสิบนาทีก็ฮอด สี่ อาเซียนท่าเรือพี่น้อง ยากเลยพี่น้อง ถ่ายบึ้มบับบึ้มบับ ใสใส เวอร์ทางพี่น้อง โอ้ย เป็นขี้ตมเมื่อล่ะ ตักน้ำอยู่ซี่พี่น้องเอ้ยควัดบ่อ น้ำใสเด้อพี่น้อง อ๋อโต เต็มถัง ทางก็ได้ หอมมาก ฝอย ยาก ยากขนาดทาง ฝุ่นควันตวดๆรถ นี่คือบรรยากาศเลาะทาง ย่างไปท่านฮอด ยังไกลอยู่พี่น้อง ฮอดแล้วพี่น้องหน้า เนาะไปเบิ่งกันแถวนี้ละ น้องสามสี่น้องพี่น้องเอ้ย ไปเบิ่งว่าปลาใหญ่ส่ำใดเนาะ ไปเบิ่งกัน มื้อนี้อากาศเป็นใจอยู่พี่น้องเอ้ยลงน้องก็ได้ เพราะว่าอากาศร้อนมื้อนี้เนาะ อากาศนั้นร้อนได้น้อยหนึ่ง <laughs> เอามาเบิ่งนำกันเด้อพี่น้องเด้อ นี่คือศาลาพี่น้องเอ้ย กลางหนองสระ โอ้ยมีทั้งเป็ดทั้งห่านอยู่นี่ โอ้ ปลาก็มีพี่น้องเอ้ย ปลาใน หลายเด้นี่เนี่ย เนาะตัวบักใหญ่บักใหญ่หนึ่งนี่ อ๋อ ปลาหลายเด้พี่น้องเอ้ย นี่ศาลา โอ้ยเป็ดลอยเลาะๆอยู่นี่เนาะ ปลากันนะโอ้ยแดงๆอยู่โลด น้องนี่พี่น้องน้องน้องนี่ก็ใหญ่พี่น้องเอ้ย ว่าชมบรรยากาศไปนำเนาะ น้องที่สองก็โอ้ยบักลึกหนึ่ง น้องบักใหญ่บักใหญ่ทั้งหมดนี่ปลานี่ขนาดโลดนี่ ฮะมาลุ้นมาเชียร์กันว่ามันสิมานซำใด ว่าปลามันใหญ่คือน้องนี่บ่เนาะ <laughs> อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เด้อพี่น้องเด้อ <laughs> ฝากกำลังใจให้บ่าวคำนี่ มันพิษก็งามเลยนี่นะ งามเขียวๆทั้งหมดนี่ ปูด้วยขี้แบเด้อพี่น้องเอ้ยนี่ น้องลงน้องนี่พี่น้องเอ้ยมีแหและก็มอง อุปกรณ์การหาปลา น้องนี่ถือว่าใหญ่พี่น้อง น้องใหญ่กว่าหมู่น้องนี่เบิ่งปลาเนาะ มันสิคือน้องนั้นมันหลายซั่นใด ลงสองสองคนก่อนมื้อนี้ ให้น้องลองเบิ่งเนาะ มาบ่
มาแล้ว ธรรมดามันตามมองเลยป่ะ
ปลาบ่มาเจนี่
โอ้หนาวเลย
มันเป็นปลาดุก
ลงไหม
ลูกก็ไป
เลย ปลาบอกว่าดีถ่ายปลา
ใช่
ยังยังสปปาญาจับมันเฮ้ยยังสปานาจับมัน ยกขึ้นยกขึ้นปายกแล้วยาน้อยยาน้อยยาน้อย ยาน้อย
นี่เนาะ
และตื่น
ปลานี่อยู่คุณมันนกเนา
โลพี่น้องเอ้ยนี่อ้าเด้อ บักพิลึก
นั่นเว้าสิบ่มีท่า
จัก ไว้ก็
บักพิลึกพี่น้องเอ้ยนี่โอ้ยหมานขนาดโลด เอ้ามาตามรุ่นตามเชียนกันอีก ยังมีต่อไปพี่น้องเอ้ย
ตัวนี้ตาย ตัวนี้ตาย
พี่น้องเอ้ยหลายขนาดปลาอยู่นี่ ตัวบักใหญ่บักใหญ่เลยพี่น้องเอ้ยอืมตัวที่ที่ตะนาวล่ะ เบิ่งแน่นี่ เบิ่งแน่พี่น้อง
ไปเฮ้อเดี๋ยวแม่พอนะ พอกับแม่น่ะไปเฮ้อเดี๋ยวแม่
นี่ปลาปาก
ไป
ปลานิ่น
กินนะฮะ
ปลานิ่นนะพี่น้อง เฮ้ย ฉันสิกินมันนี่ ก็ อ่ะตึ ถือมองอยู่พี่น้องเอ้ยนี่ โอ้ยน้ำก็ใสขนาดนี้ นี่นี่ ยังค้างอยู่มองอีกตัวหนึ่งอยู่นี่ ผู้ภาพนี่ก็โอ้ยข้างชั้นล่ะ <laughs> ลงสามสี่คน นี่ปลานิ่นพี่น้องเอ้ย ปลากินยาได้สี่โตว ตัวสองโลปลาย น่ะไปเบิ่งเฮ็ดกินอะไรมานี่เนาะเอาแล้วพี่น้องเอ้ยหมานขนาดโดดโหดองจัดจัดจัดล่ะอ๋อปลายังกินเล็บพูดถือล่ะอืมนี่ปักพิลึกนึงพี่น้องเอ้ยอุ้ยดองละพุ่นพายถึงพี่น้องเอ้ยพายลุมเอาล่ะนี่ <laughs> ตามไปตามไปอ่ะตกมันขนาดพี่น้อยนี่นี่ถือละนี่โอ้ยปลากินแลบ <laughs> ปักพิลึกหนึ่ง <laughs> ปลาในเดี๋ยวบ่ได้บ่ปลาในปลาแต่พี่น้องมาเบิ่งกันนี่ขนาดโลดเต้นเชี่ยวเชี่ยวเบิดตัวนั้นก็ได้ โอ้คือล้างเพื่อไหม ดองพุ่นเฮ็ดไปไล่เบิ่งเนาะหั่นลูมบ่เฮ้ย
ลูกนะ
บาดพี่น้อง
เออตัว
เลยนะเฮ้ยละ
นั่นถึงแล้วแม่นบ่ทันเห็นนั่นน่ะ
ไม่พอละ
โดย
โอ้ว่าทันกูเดียวนะ
อ้าว
ท่านกินมันกินเมื่อล่างเลย
หลายดีพี่น้องเอ้ยเต้นจอกๆอยู่พุพุพุเอาไว้ละพุ
เอ้ยเลยไป
เอาปานไหนมาเนาะ
เออตึกปะไหนลูกเอาปลาได้เดียวนี่บ่
ฟังเตออันนั่นน่ะ <laughs> บ่โอ้ยดองล่ะ
ปลาหมดนี่ไปไหนไปไหน
ฮะนี่โอ้ปานไหนนี่เนาะ
อ่าน้ำแข็ง
เฮ้ย
อยู่น้ำแข็งผ่านป่าเยอะ
มันก็มาแต่พี่แต่แล้วแล้วเนาะแต่หึงพุปล่อยไปนี่เอาได้
อ่ะที่ขยะของคุณ
อืม
ไปนี่นะเผา
บักขนาดพี่น้องเอ้ย
จ้ามเลยเผา
เบิ่งศาลาริมทาง โอ้ยขี้เป็ดทั้งหมดเลย
โอ้ปลูกต้นนี่ไม่ได้ซื้อของมาไว้เนาะมามามาซื้อ
<laughs> เออ
มึงเอาโลด
ควางไหมวางนี้ล่ะ <laughs> ฮึบมา
มาซื้อกันเยอะ
นะเบิ่งมันสิมานบ่หั่น
มากินเบียร์พี่น้อง
พี่น้องเอ้ยพวกนี้นี่ ได้หลายโตแล้วพี่น้องเอ้ย
ของยาของน้า
ห้าหกเจ็ดโตเอาเดียวนึงโอ้ยเป็นสิบโลดสิบปลาย หลายดีผายถึง ว้าพี่น้องเอ้ยทั้งตึกปลาทั้งแก้คามานี่นะมาเบิ่งกุ้งน้ำกันเนาะอืม โอ้ยกุ้งเต้นพลาบพลาบอยู่นี่ ขากัน
กุ้ง
เบิ่งนี่พี่น้องนี่ โอ้ยกุ้งเต้นพละพละอยู่นี่
ปลาปลาปลา
นี่
ไปไงไปไงไปไง
ปลาเข็งปลาเข็ง
เออตัว
โอ้ยปลาคอพี่น้องเอ้ยปลาช่อนปลาช่อนนี่
โอ้
<laughs> โอ้ยนี่พี่น้องนี่
ว่าไงทุกคน
ว้าย
เก็บกุ้งนั่นเก็บกุ้งก่อน้
โอ
เดี๋ยวมันเจ้าจะ
นี่พี่น้อง
จอย
แขนผู้ โอ้ย กุ้งกระหลาย ไปแล้วไปแล้วเลย
ว่าจะเอาเบสมาตีอยู่
เอาเก็บกุ้งฮะ
โอ้ยพี่น้อง
ปลาเค็ง
บักขนาดเลย ผักเว้ยกุ้งเต้นพี่น้อง
เย็นก็ใช่จอกละเหรอน้องก้อนใช่ละ
ไปเต็มจอกมาโลด เล่งเล่งจอกไว้ท่าโลดจะคนจะคน
เออ
บ่เท่าไม่เท่าก็กินน้ำล่ะ
เสื้อน้องก้อนสองก้อนสองก้อนเด้อ
อันอันยกไปไว้พระนั้น
เยอะหลายเด้อ
จุดเถาะทิมนะจุดนะ
ลงเฟซลงเฟซ เฟซ
สาวกาแฟไปเอากระซ้ำเนี่ยล่ะ ไปลูกไปไปเอากาแฟนั่นไปเอากระซ้ำ
พอติ อืมมีแต่ได้บ่อโย่บ่อโย่ อยู่
ปึงปังปึงปังเลย
ปังปลาตัวนี้ ปลาตัวตุยซ้ำ
อ๋อ
ลงเฟซซ็อกเก็ต
อยู่โทรศัพท์ผัดน้อยเนาะ
ทีละลงเฟซซ็อกเก็ต
มือเจ้าผมเลยเถอะ
นะบ๊อบบี้ทีละลงเฟซซ็อก
มาบี้บี้บี้ ออเดอร์ตา
เจ๊
ถ้าซื้อแบบมันหึง พ่อปะนี่ ฮะ ยันมือดำบ่ยันมือแหละบ่
นี่คือเชฟ
เอามาหน้าเอามา ปากเคยบอกไม่ได้ปากให้
เออเป็นโง่มาทำเองโง่
นี่คือหม้อนะพี่น้อง กำลังพดอยู่ มาต้มสด
ปิง
ปิ้งจ้ำกินกับเบียร์บ่ แฮมนี่ โอ้ของแกมคักขนาดปลานิ่น ปลานิ่นปลาปากเนาะ เออ ห้อยหอมกินๆอยู่นี่ ลมานี่บ่สิเที่ยวพี่น้อง หลายขนาด ซ้ำสิกินมื้อนี้ <laughs> ปิงก็ปิงอมโพดมาเนี่ยนะโอ้ยบ่ได้ใช้ขี้ นี่นะ แกงห้อยแล้วนี่ หอมขนาดมามาเด้อทุกคนเด้อนี่ บรรยากาศเข้าท่าอยู่มื้อนี้
แต่มันไม่มีเนี่ย
บรรยากาศดี เข้ากับวันหยุดปีใหม่เนาะ
เบิกเอาเลย
ซอยผัก
พ่อ
ระดับมืออาชีพ <laughs> นี่บ่ต้องนานหล่นนี่คันยัง ใส่มะนาวคุมเกาะ มะนาวเนาะ แล้วซอยจ้ำกับก้อยเนาะ ปั่นน้ำมันออก
แต่น้ำออกไปไปลดไหม
เออ
มันยังอร่อย บริแซ่บอร่อยได้
แซ่บหลายแซ่บหลาย อุ้ยผักกะกระซาบหนึ่ง
เออ
กินมื้อนี้เฮ็ด
แม่โคก็มีทุกงามๆบ่ดีกว่า
แม่โคกับมีแต่คู่จบงามๆทั้งหมดนี่นะทั้งพ่อโคพร้อม แม่โคก็มีแปวอยู่มือล่ะ <laughs> อ่ะพี่น้องมามาเบิ่งนำกันแก้วยังนี่ <laughs> ฟอง แซ่บขนาดบ่ สุกเจอน่ะ บ่ต้องใช้ถ้วยใช้โบงมีอันห้องเรียบร้อย <laughs> ที่ห้องอึดยะเออ เนาะ
มันเนอะ
หนึ่งอ๋อตัว
ปลา
โพนเต็มเลยนี่ <laughs> โพนอะไรล้อดิ
แซ่บแสดง แต่มันมีฮัท
นะ คอกจากบาทก่อน กำลัง ปรุงเครื่องมัน โอ้ย พักขนาดล้น
เดือเฟอร์
กลิ่นหอมห่วยๆมาล้นนี่กัน
เข้าไม่นี่ อ่ะเอาไป
โอ้ยเบิ่งแนวพิษนี่นะ เผ็ดขนาดเลย เอ้ยซอยจำมานี่นะ โอ้ยแจ่วกับพี่น้องไงเบิ่งเบิ่งเอา ลองดูจะคำ
ไปเอาไป ไปยายเขาพุ่นอยู่พุ่นก่อนบัดนี้
เข้าละเข้าละ ไม่ล่างหนึ่งเลย โอ้ยโอ้โห
น้องคมันมีก็ลงมาเด้อ ซื้อผักก่อนเนาะ
พี่น้องมา
ก้อยแบ่งเขาเนี่ย
ครับ
เออแบ่งก้อยไป
เออนะ
แบ่งน้ำฮ้อนโลก
อืมแต่ว่าขนาดดอกน้อยมามามาทุกคน
ข้าวสามัคคี
ข้าวสามัคคีน้ำกันมื้อนี้
ยายไปแม่โบ้งนะทางนั้นนะไม่ได้ได้ได้โบ้งได้
คิดจับปีไม่เรื่องก็กิน
เบิ่งเบิ่ง
อืม
เบิ่งนะเอานี่มา เบิ่ง